นี่คือครับโอ้โหนี่
เนี่ยประเด็น
นี่ปลากดนี่
อาจารย์
โอ้
อาจารย์
ลือตากินลงแค่กัน
แม่
สวัสดียามเช้าครับ ได้เวลาครับลุกแล้วครับ ถึงเวลาดูตุ้มแล้วครับ เตรียมตัวครับ เก็บของขึ้นรถครับ นี่ครับเตรียมตัวก่อนครับ กินกาแฟกินอะไรก่อนครับ ตอนนี้ก็ ตี 3:30ครับตอนนี้เวลานี้
เป็นเรารอแต่เด็ก เรา
โอเค บรรยากาศครับ ครับ หน่อย เสียนแก้เสียนแก้ครับ มาหลายคนครับวันนี้12 คนครับ
ไรสาระ
โอ้ก่อนยกตุ้มครับ เห็นปลาซิวขึ้นเยอะครับ
มันจะโม้จะโม้ละ
ปลาซิวขึ้นเยอะครับเนี่ย ให้ น้าต้อมเขาลงใส่ก่อนครับ
ต้มเปียซันเปียเปีย
เปียเลยเปียเลยต้อม รุมรอบ
ตุ้มอยู่
อ๋อ ตีกลับ ดาวตรตีกลับคืน
เนี่ยมาจะมาเซอร์พอ
นี่ก็สบายแน่ นี่นู้นไม่มีเขาเออ
ประมาณหนึ่งม่วง
ยาคุณเองก็บอกพวกลึกจอกันเราเตร
ไอ้ละเมียไอ้เอิร์ดมือ
ได้อยู่มันเอง ได้มันเอง
ดัดตีด
โยบ้านถูกตีดตีดนะตม
เด็กเด้อเตร
ตอนนั้นใส่มองปลาซิวฮะนี่ก็ยกตุ้มกันแล้วครับ โน่โน่เห็นเนาะ ติดติด โน่เห็นเนาะปอง
ตัวให้เปิด
ก็ไม่แตกได้เนาะ
ว่าแต่ฮึ
ให้มัน เต็มตุ้มเต็มตุ้ม ดูข้างหน้าก่อน ดูหน้างาก่อนว่าเหยื่อมันออกไหม มัน
เรียกกระซีนะไม่ต้องกระซีเลย
มีอะไรมามุด
ไล่เสาะเติมมือ
เมื่อมุเมียนได้มุได้อุ้ยคล่ะ
มือโป่ง
เจ้า มือมุสำคัญเลยมือมุ ปัน ตะบัดมุเปรเลย
ตั้งไหน
นี่มาเกิบมือตี
กับ
เลยมวยวุดมั้ย
ไอ้นี่วิกติมาทางมุนะ
กับกระมังมือตี
แต่จะเวียดปีโตยัง
นี่มันก็ มุดโตมันเคยยุ่มจ้ะ
จะยุ่ม
เหมือนเพื่อนกริบ แต่วิทึ่ง
เบอร์รุเตียงเจงเลย
นู่นเฮ้ยสรายเซมจนมา แต่กี่จองปีดองนู้
บะสลายสวยเบอร์เตียงเจงเลย
เบอร์เลย
บาท
อ๋อ
บัดเจาะมุเปร
อีสักแจ้งเลยมุเปร
เดี๋ยวมาลึกสราวก็สนม
นี่มันเคยลือสะเดยดังใจ ไตรมูอยู่
เลยพอดดิกันได้ นู
นี่ไตรมู ลือกระอะไรกันเนี่ยไตรมู
เมียนสเลงนะบ่ ฮะ เมียนไอ้ย่างสกัดทริปเลย
ลืมมาปอร์มัน
ลืมมาปอร์ยังกับไตร
กรอบ กรอบ
นี่สนามเตอร์ ยา
สงัดเหรอ
คนลุย
อ๋อไม่ใช่สงัดเหรอ
ยาสนามเตอร์
โอ้
โอ้จอง
คือบอนายดูหน่อยจักกี้เนาะ มือตัวยังสงัดเลย
ลืมมาตุ้น
เราเจียงซาเล้งไงมือดู
เสียงแกนะฮะ
เราเហើយ
ของ วันนี้ไม่ใช่
ទូរសាពីសិលមិនលឿនអាមកទូរតែគឺនេះលឿនមកទូរ
เฮ้เฮ้คือตัวนี้
อะไรสงม
อะไรจะตั้งลื่น
แล้วก็
นี่คือครับโอ้โหนี่ นี่นี่นี่ปรากฏนี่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 
อาจารย์
โอ้
อาจารย์
จาร ลือตากินลงแค่กัน
บ้านโก
แม่
เจ้า
โอ้
ตาตัวเป็นเจ้าอันนี้เต้า
คือครับคือ
ไงแน่ว่าถ้ามันบันโอ้ยจะลงแค่จะคลายรอนี่
โอ้มีปลากดสวยๆแล้วครับวันนี้
โอ้ย อันนี้ก็ละเลย
ไหนของหู นี่ปลากดครับ
ลือตากินลงแค่
អាខ្លះកលេងពីមុខ អាខ្លះ ខ្លែងពី ត្រពូក អាខ្លះកលេងពីមឿត
เอ้ยที่ดำมันมาโง่ กลาពីมืดแม่นมมันนะ
នំ มัน
นะ
คืออะไร
ជន់អុយគាត់តយ៉ៃនៅពេញប៊ឺទៅដី
เฮ้ยขันใหญ่ไหนแน่
เดี๋ยวดู
น้องปอกมวยแน่
นี่ ครับ เกือบเต็มถังครับ
ปอกมวยนั่น
ของตัวใหญ่ของตัวใหญ่
ไอ้น้องเรา
ลองดูฝั่งนู้นลองดู
ไหน
นี่กันตึง
โอ้ ดะลุงตรา มัดโม
ว่าบ้านไหน
มัดโมมุนดะมุนนะเจ้า
เทโมลงี้
เนี่ยลุงเจือบาบอลดีมันเจืออมเตรา
ใช่
ไอ้นี่แต่เรียกเนาะ
ถ้ามองเลย
cái này đang ở hả mừ cái này
เอ้ยมันท่าตัดได้
ดูครับ โอ้เขาโอ้โหนี่พึ่งหุ้มครั้บ
โอ ปลาเว้ย
มีแต่ปลากดครับนี่ปลาเหียง
ปลากดปลาขยง
ได้มั้งนี่ 6-7 โล
เจม เจม
ถึงวะ
เรานั้นแหละ
ของตะตึลครับตะตึล ครับ ทีมงานมา3 คันครับวันนี้
มาอยู่สอบสบายนะตูด มาทา
เรา
ตรีตัวนี้ ดาเว้ยตาโปรหุบมันอยู่สอบแต่โปรหุบเรียนมากัน
ត្រូវមួយ
สวยมากเลยครับนี่
អាមួយ គឺត្រូវ
ปลากดปลาแขยงครับนี่
អាមួយមិនត្រូវត្រូវមួយ
อยู่สอบนะสบายอยู่
เดี๋ยวรอเซียนแก้ครับ
ปองមួយហ่ะ អញហុយបានគីឡូ
รอเซียนแก้ขึ้นก่อนครับ
เอาจบโนเปล่าเอฟเปล่ามาทา
วันนี้เซียนแก้ก็
มาแต่ชี
ไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าปลาติดงาฮะตายคางาเลยครับ ไม่ได้ถ่ายครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลครับต้องลุยน้ำเข้าไป รอเซียนแก้ก่อนครับ อยู่ฝั่งนั้นเลยครับลึกเลยครับ
กดทางไอ้เอ้ย
ลึกเลยครับเข้าลึกเลย ถูกป่ะ แก ฮะ เงียบ เงียบฮะเซียนแก้บอกว่าเงียบ วันนี้ไม่ใช่วันของเซียนแก้แล้ววันนี้ วันของทีมงานอื่นวันนี้ เขาได้เป็นคนละ6 โล 7 โลอะวันนี้ ต้องป้องปี
เออเรเนี่ยนะត្រូវគ្រប់គ្នាអីក៏មិនត្រូវអីគួយត្រូវយូរមិញណាងូត្រូវមិនត្រូវ
อะตรอง
អឺនេះមកត្រូវនេះតែពងមួយថា
នោះចងណ
น่าตึงเครียดเลยเสียงแก้วันนี้
เยี่ยมทัว
น่าเครียด
ត្រូវអាមួយ
ตึงเครียดเลยวันนี้
ត្រូវអាទូច
นี่ลืมมาแล้วปง
គឺមកហើយ
ไตรน่าจะสนมอย่างยิงเตะ
ยับหอยเด้ไว้ละกูแกไว้สั่งบองทุกมุนน่ะไอ้อยู่สอบตาตา
ถ้าปีรวยแล้วคุ้มเลยวันนั้นน่ะ
ปีรวยรวยคลูน
แล้วปีรวยรุกลูนเลย
ทมช่วยโกนงอร์
เออบนดับตู้
ไม่ค่อยมีปลาวันนี้
ปลาบอกกินเหยื่อ
ปลากินเหยื่อไปเข้าตุ้มอื่นหมด
ทุกเป็นช่วง
นี่ครับของตุ้มเมื่อกี้ครับ6 โล 7 โลครับตุ้มเดียว
ทีอ่ะทำไมเจ็บมุกเปรอะได้หนู เรียบร้อย
ครับ ขอไปเก็บของเข้าของก่อนนะครับจะกลับบ้านแล้วครับ ฝากติดตามเราด้วยนะครับขอบคุณครับ